สวัสดีครับนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีไปยัง เพื่อนสมาชิกของช่อง YouTube ตะกอ Official นะครับ เราอยู่กันที่สนามของสาทรครับมาดู คู่ปีศาจครับนะฮะจะเจอกันกับสมุยนครหิน และลิซันแบ็กครับ นี่ฮะ <laughs> ถือว่าเป็นเหลี่ยมซ้อมเลยครับนะฮะก็ วันนี้ตรงกับวันที่ 27 นะฮะตรงกับวันที่ 27 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2566 นะครับ กับช่องตะกอ Official กันเหมือนเดิม นี่ฮะโอ้ เกมรับนี่เจ้าบ้านก็ดีเลยครับ สมุย ดูครับ คือคืนกันจริงๆอ่ะไม่ยอมความจริงๆ และข้ามหัวข้ามแปรนะครับ13แต้ม12แต้ม 1-0 ครับ ปีศาจ นี่แหละฮะ โอ้โห เอา <laughs> นี่ฮะ ลิสันแบ็กก็เคลื่อนที่ได้ดีครับ โอ้โห แอดมินยอมรับได้เลยว่าในยุคก่อนๆในปีศาจเนี่ยเขาเล่นดีมากๆนะ3 ปีที่แล้วนะครับก็ช่วงหลังๆเนี่ยก็ถือว่า ฟอร์ม drop ลงไปเยอะเลยครับฟอร์มของปีศาจนะ เจ้าตัวมีครอบครัวนะครับ 1-0 ครับ และข้ามหัวข้ามแปรนะครับ12แต้ม นี่ ดูการเคลื่อนที่ลีลาครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวมันเป็นยุคไหนของคุณเนี่ยทำไมฝีอะ มันหมดสภาพหรือยัง หมดแล้วนะ 1-0 ครับ ปีศาจพยายามทักทายด้านซ้ายครับอีกแล้วครับ โอ้โห แพ้2เซตเลยนะฮะเซตนี้ถ้าปีศาจแพ้เนี่ยก็น่าจะเป็น เซตที่3เลยครับ เอาบอยพม่าครับมายกช่วย โอ้ย ความฟิตเนี่ย ต้องบอกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยทางด้านของสมุยเนี่ย น่าจะฟิตกว่าทางด้านของแต้มอยู่ที่ 2-0 ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับ วันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเลยครับสำหรับปีนี้ครับนะฮะ หลังจากที่ อึมครึม บูมันน่าจะประมาณ1 สัปดาห์เต็มๆนะครับทีมงานของพี่น้องชาวเมียนมากับไทยครับนะฮะ ทั้งรามอินทรา40แล้วก็พุทธบูชา39ครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเงียบเหงาพอสมควรครับน่าจะกลับมาหลังจากปีใหม่นะน่าจะมีข่าวดีนะครับ น่าจะได้ดูซาจีอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ดูเหลี่ยมนี้กันก่อนครับ สมุย แอดมินบอกได้เลยว่าจะสมุยทุกวันนี้เนี่ยฟิตกว่า ปีศาจเยอะเลยนะครับ ร่างกายฟิตนะครับปีศาจนี่เริ่มที่จะโรยลงเยอะเลยครับปีศาจ เนี่ย เกมรับทางด้านขวาแน่นครับ ยกค่ายเลยวันนี้ แต้มอยู่ที่3-1ครับ โยงมาที่ปีศาจครับพยายามที่จะเปิดด้วยซ้ายครับ นี่ฮะทันอีกแล้วครับ โอ้โห ดูนะเจ้าตัว ก็ถือว่าฮานะ ดูฮะ ดูจังหวะนี้ครับ เนี่ยเล่นหัวไม่เป็นเนี่ยปีศาจ จังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ โอ้บอยยังเปิดซ้ายได้ครับ ปีศาจ เหลือปีศาจเลยครับตำนานของเขาเลย เป็นหนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดชัยภูมินะครับคนนี้ 1-3ครับ เดินเคลื่อนที่ได้ดีครับ โอ้โห <laughs> ใช้เวลาน่าจะ ไม่เยอะนะครับ แต้ม3-2ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ2-3ครับ โยงอีกครั้งหนึ่งครับปีศาจ โอ้ ถือว่าเคลื่อนที่ได้ดีนะครับ นี่ฮะโอ้ ต้องยอมจริงๆเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยทางนี้ลิซันแบ็กนี่ทำได้ดีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ย หลังจากแอดมินเห็นใน2เกมที่ผ่านมานะครับทางด้านปีศาจเนี่ย ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ย จังหวะไม่ค่อยมาพอสมควรครับนะฮะร่างกายไม่ค่อยฟิตนะดูฮะ วิ่งตามตะกร้อเลย นะครับดูครับ วิ่งตามตะกร้อไปไหนเอ่ยเดี๋ยว ไปไกลมากเราอยู่กันที่สนามสาทรนะครับกับช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะ ก็ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายครับ แล้วก็เราจะเจอกันที่
แรกของพี่
ปีใหม่
ตีหัวกับโมในนะ
อะ อะไรนะ
ปาแว่น
ปาแว่น
ผมกับปาเตี้ยผมตีปาเตี้ยยกเอาพี่ยงดีกว่าพี่ยงยกดีกว่า
ดีฮะ
ตีกับโม กับโมพี่ยงยก
แต้มอยู่ที่ 2-3 ครับ นี่ครับปีศาจ ไปไหนเอ่ย <laughs> ดูครับ ความพยายามสูงจริงๆนะลิสันแบ็กเนี่ยก็ ถ้าชนะเซตนี้นี่ก็ ถือว่าชนะต่อเนื่อง2เซตเมื่อกี้เนี่ยเซตละ300นะครับเป็น600 600แล้วก็เซตนี้อีก ถ้าชนะเซตนี้น่าจะได้900 บาทนะครับ3เท่าครับ มาครับ เนี่ย ไม่ใช่ตัวข้ามหลักเหมือนกันครับปีศาจก็ถือว่าไม่ใช่ตัวข้ามหลักนะ3 เท่าครับ จังหวะนี้ เนี่ย โอ้หลุดไปเลยครับ บอยเมียนมา โอ้โหหลุดไปเลยฮะ4-3ครับ ลิดก็ประคองมาก่อนถือว่า ประคองดีเลยครับ มาครับ โอ้ ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับทางด้านของสมุยนครอินทร์5-3ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับโอ้ ดูครับนี่สมุยเท้าซ้ายเท้าขวานี่คล่องจริงๆ 6-3 ครับต้องสารภาพเลยครับถ้าแบบนี้ โอ้ปีศาจวันนี้ ความฟิตนี่ แอดมินบอกได้เลยว่ายังไม่ฟิตเหมือนกับ3 ปีที่แล้วนะเงี้ยในช่วงที่เจ้าตัวสดๆนะ 6-3 ครับ นี่สแกงามก็ตื้อเรื่อยๆเลยครับ อาศัยความฟิตและเกมรับเนี่ย โอ้ นี่ฮะ โอ้ปีศาจไปไหนเอ่ยเดี๋ยวผมถามจริงๆมันทำไมมันสภาพอะไรอย่างนี้เนี่ย ดูฮะสภาพล่าสุดเลยนะ เป็นยังไงบ้างสภาพมันเป็นยังไง ไม่ไหว <laughs> มัน ถ้าโดนเซตนี้เซตกี่บาทแล้ว
1,500
โอ้โห หมดเลยดิ จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ใช้ไม่ได้กลับง่าย
<laughs> มันหมดตำราปีศาจใช่ไหมมันหมดคำว่าปีศาจใช่ไหมเนี่ยแต่ก่อนนี่เขาฟิตมากๆเลยนะครับคนนี้ ในยุค3 ปีที่แล้วเนี่ย ฝั่งทนเขาเป็นรองแค่โด้เท่านั้นเลยครับเกมรับเนี่ย7-3ครับห่างกันที่4 แต้ม โอ้ไปไหนฮะ เปิดลำบากก็เล่นลำบากเลยครับเนี่ยสมุย โอ้ย บอยก็อยากจะขอเสิร์ฟบ้างเลยครับ ดูเกมเสิร์ฟของบอยครับ3-7 7-3ครับภาพมันอาจจะย้อนแสงนะครับต้องขอโทษเลย นี่ มันมืดโอ้ ถ้าแพ้เซตนี้เนี่ยก็หมดเลยนะ ใช่ไหม แพ้เซตนี้ถือว่าหมดนะ นี่แหละครับปีศาจ3-7ครับ เคลื่อนตัวได้ดีครับ4-7สนามสาทรนี่วันนี้ต้องบอกว่า คนค่อนข้างเงียบนะครับ นะเงียบเหงามากเอาเดี๋ยวเอ้ยขอ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยว
ไม่ได้ลืมไม่ได้ถ้าเกียร์เท่าเปลี่ยนเนาะให้เกียร์เท่าเปลี่ยนได้เอาเกียร์เท่าเอาให้เกียร์เท่าเปลี่ยน
เอา ขอ
เอาได้เกียร์เท่าเปลี่ยน
12ไม่ใช่เหรอขอเปลี่ยนฝั่งก็ต้องเปลี่ยนสิ เดี๋ยวนะแต่ก็เกม12ทำไมเขาขอเปลี่ยนฝั่งไม่เปลี่ยน
พม่า8-9ลูกเขาก็เปลี่ยน
อ๋อ เอ้ยยังไงเนี่ย โอ้โห แต่ ต้องบอกว่า ถ้าทางสแกงาม ชุดนี้ชนะเซตนี้น่าจะเป็นเซตที่3นะครับชนะปีศาจนะ น่าจะรับรางวัลน่าจะประมาณ900ถึง 1,100นะครับประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นราคาที่ซ้อมครับ นะฮะก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป พอได้ซ้อมครับ4-7ครับเปลี่ยนฝั่งแล้ว เนี่ย ลิสันแบ็คข้ามครับเอา ปีศาจครับขอเลยฮะ โอ้สมุยนี่ก็ถือว่าฟิตครับ <laughs> สมุยนี่ก็ถือว่าฟิตเลยครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับตะกร้อ Official ด้วยนะครับฝากกดกำลังใจ ช่วงนี้เราอาจจะ run เป็นเกมเล็กๆไปก่อนนะฮะเราอาจจะไม่มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันแต่เชื่อได้เลยว่าถ้าสถานการณ์ของตะกร้อกลับมานะครับทางแอดมิน น่าจะมีคลิปใหม่ๆให้ชมนะครับฝากกดติดตามได้เลยนะครับ ทั้งทางช่องเพจบางกอกตะกร้อ Official และทางช่อง YouTube ตะกร้อ Official เสร็จจากคลิปนี้พรุ่งนี้แอดมินก็จะได้เดินทางกลับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะไป พักผ่อนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 4-8ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ เนี่ย การข้ามหัวข้ามแปรแต้มอยู่ที่4-8นะการข้ามหัวข้ามแปรก็ถือว่าเป็น เหลี่ยมสายเดิมพันหลักๆเลย นะฮะอาจจะเป็นความคล่องตัวเฉพาะคนไทยนะ พี่น้องชาวเมียนมาก็ถือว่ายังไม่คล่องตัวในเหลี่ยมนี้นะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีแล้วเสิร์ฟแปรแลกข้ามหัวข้ามแปรเนี่ย ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ไทยๆของสายเดิมพันเลยนะครับ แทบจะทุกสนามนะครับเป็นเวทที่ถือว่า มันได้เร็วนะฮะ นี่ครับอู้งัดขึ้นครับบอย ปีศาจ สมุยนี่เร็วมากๆเลยนะ ดูครับ4-8ครับ โอ้ มันมืดมากครับ เอาละครับเปิดอีกรอบนึงครับสมุย โอ้ <laughs> นี่คือความฟิตของเขาเลยแอดมินบอกได้เลยว่าไม่ฟิตนะปีศาจ8-4ครับ ห่างกันที่4แต้ม นี่ฮะเอา ลันขึ้นครับ เอา <laughs> แล้วไปจับทำไม <laughs> อ๋อเมื่อสักครู่ทางด้านลิสันแบ็กขอจับครับ <laughs> 4-8ครับ ต้องขอโทษเลยนะครับวันนี้เราไม่ได้โอกาสตั้งกล้องมาเป็น แอดมินวันนี้หยุดงานนะครับก็มา อัดคลิปให้ดูนะฮะ เหลี่ยมที่ท่านผู้ชมกำลังชมในขณะนี้เป็นเวทเล็กๆนะฮะทางด้านของสมุยยืนคู่กับลิสันแบ็กครับฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายนี่ก็คือบอยเมียนมานะครับบอยยโสนะครับ ยืนคู่กับ ปีศาจชัยภูมินะครับหรือเหลือปีศาจที่ทุกคนรู้จักนะฮะ เสิร์ฟแปรแลกข้ามหัวข้ามแปรนะครับเสิร์ฟได้หมดทุกคนนะฮะปีศาจแลกกับลิสันแบ็กครับนะลิศก็น่าจะ40บวกครับอายุนะฮะ6-8ครับ12นะ12แต้มครับ6-8ไม่ถนัดแล้วครับ
รออะไรตะกร้อ7-8ยังจะมารออะไร
7-8ครับ โอ้เปิดด้วยซ้ายครับบอยยังแน่นครับจังหวะนี้ปีศาจทำไง เอา จังหวะนี้ครับปีศาจ <coughs> โอ้สมุยก็ถือว่าควบเร็วครับ โอ้สมุยนี่ส่วนสูงสูงมากๆเลยนะครับ8-7 ครับ เอาเลยครับดังนั้นซ้ายปีศาจครับ โอ้โห ความฟิตยังไม่มาจริงๆปีศาจในช่วงก่อนๆเนี่ย 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่าเจ้าตัวก็ติด1 ใน 3 เกมรับนะฮะเกมรับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรนะ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับนะปีศาจเหลี่ยมแปรนะครับไม่ใช่เหลี่ยมฟรีนะครับ เหลี่ยมเสิร์ฟแปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยกข้ามหัวข้ามแปรแล้วก็ตัวยก ข้ามฟรีนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรเท่านั้นนะฮะ เจ้าตัวก็ถือว่าฟิตนะครับแลกกับ ค่ายใหญ่อย่างบุรีรัมย์มาหลายรอบครับคนจนไม่ป่านะครับ ก็ช่วงหลังๆเนี่ยเจ้าตัวก็มีภาระเพิ่มมากขึ้นนะครับมีครอบครัว ก็ไม่ฟิตเท่าที่ควรครับปีศาจ แต่ก็ถือว่ายังโลดแล่นอยู่ 9-7 ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ตะกร้อ Official เอาเลยครับ
ก็มึงอ่ะเอาง่ายๆพี่ซ้อมกับมึงมึงยังไม่หักเลย
โอ้10-7 ครับ
ไอ้เหี้ยหักกูจนแบบหักกูจนเดินเบิดหักกูจนเดินเอียงอ่ะ
10-7 ดูครับโยงที่ปีศาจอีกแล้วครับ โอ้อย่างนี้ฮะมาแล้วครับเปิดด้วยซ้ายครับ เนี่ยชงปิ่มน้ำจริงๆอ่ะ โอ้ 11-7 ครับ ปิ่มน้ำจริงๆฮะเกมรับและเกมยกของสมุย เม็ดเดียวครับ ห่างกันที่4 แต้มแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ 12-7 ครับคว้าเงินรางวัลไปแล้วครับสำหรับปีศาจเดี๋ยวให้ผมสัมภาษณ์ทีมันฟอร์มเป็นสัมภาษณ์ทีมันฟอร์มเป็นยังไงทุกวันนี้มันฟอร์มเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อน 3-4 ปีก่อนนี่ทำไมฟอร์มดีเหลือเกิน นี่แหละฮะ ปีศาจชัยภูมิ มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหม หมดแล้ว
งั้นก็ไปหาติลงรายการดิเรารู้สภาพเราเป็นแบบไหน
ฮะ หมดแรงหรือหมดเงินหมดทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่างไง เออแรงด้วยเงินด้วย
แต่ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าคุณสภาพแบบนี้คุณออกรายการไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกหมดแล้ว
คุณจะไป ขนาดลิซันแบ็กเขาข้ามมาอย่างนี้คุณยังไม่มีสภาพเนี่ยขอบคุณด้วยนะครับนะฮะนี่คือปีศาจล่าสุดเลย ไม่ฟิตครับนะฮะเจ้าตัวไม่ฟิตนะครับไม่ฟิตเหมือนเดิมแล้วนะครับ มาขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามครับช่อง YouTube ตะกร้อ Official ฝากกดติดตามได้เลย ขอบคุณและสวัสดีครับ